This is my first time. ว้าว อันนี้ก็จะเป็น map ของพี่อ้นคิงนอนเคดีนะครับผม ก็ชื่อ map ก็จะชื่อว่า Master Pirate น่าว้าวว้าวโอ้โออันนี้อะไรวะเนี่ย Inventory Chest เช็ดเค เอาแล้วนะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม AKUMATORI อีกครั้งหนึ่งกันแล้ว ในครั้งนี้นะครับผมเราก็ไม่ได้มาอยู่ใน Blox Fruits แต่เรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Master Pirate นะครับผมเป็นแบบว่า map ของพี่อ้นคิงนอนเคดีนะครับผม map ของคนดังอะนะ เขาแบบทำ map ขึ้นมานะครับผมเราก็แบบว่ากว่าจะได้มีโอกาสมาเล่นนะครับผมนานมากนะฮะโอ้กูได้มาเล่นแล้วนะครับผมถือว่าแบบ map ก็ค่อนข้างโอเคนะครับผมไม่ใช่ค่อนข้างโอเคอ่ะดีเลยนะครับผมสำหรับผมผมค่อนข้างชอบนะ ผมชอบภาพนะครับผมเอาล่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าครั้งแรกที่ผมมาประจนภัยใน map ของ Master Pirate กันเลยนะฮะเฮ้ย Lawa Bux บริการเติม Robux แบบเซิร์ฟเวอร์ VIP rate 7เลยนะ และยังมีบริการกด game pass rate 10 เลย ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense Anime Fighter Simulator โอ้โห map โคตรเยอะเลย เอาเป็นว่าถ้าหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
ใครอยากได้คอมดีๆใช้ยกมือขึ้น ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน นี่เลยครับผมร้าน iHAVECPU ร้านจำหน่ายคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ IT ต่างๆ พร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตอบรวดเร็วแน่นอน และยังบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผม คิดถึงคอมพิวเตอร์คิดถึง iHAVECPU ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์เราคือเพื่อนกัน
Fruit sale เฮ้ยตรงนี้ขายผลนี่หว่าเฮ้ยนี่ไง ผลล่องหน ผล barrier ผลไฟ ผลน้ำแข็ง อ๋อ ตอนนี้ยังมีอยู่ 4 ผลอยู่นะฮะ โอ้ แต่โลโก้ก็ค่อนข้างเท่นะ โลโก้เท่มากเลย ว้าว รีผลนานจังเลย1 ชั่วโมง1วันรีแบบว่า1วันรี1ครั้ง ว้าว รีนานมากนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ผมขอดูราคาหน่อยซิว่ามันราคา ว้าว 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 ขออนุญาต ปิดไปก่อนเลยดีกว่า Robux จะหมดแล้ว เฮ้ยนี่ตรงนี้ขายดาบนี่หว่า want คาตานะอ่าฮะ ใช่ ใช่ กูต้องการคาตานะเว้ย มันบอกว่าฉันต้องการเงินประมาณ 900 200 300 เพื่อทำการซื้อ IX f แต่ว่ากูไม่มีตังค์เลยสักบาทเบรอแล้วกูต้องทำการฟาร์มตรงไหนวะเนี่ย เอ้ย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 อันนี้อะไรวะ Random Fruit 50,000 เบรี5 ครั้งต่อวันกับ1 Ruby No Cooldown แล้วกูต้องทำการฟาร์มที่ไหนวะเนี่ย ว้าว มีพี่อ้นคุยด้วย มีคนด้วย Hi เอ้ย Hello AKUMATORI welcome to Master Pirate Hello King Non Let's go อ่าฮะ let's go เขาบอกว่ามึงไปฟาร์มซะเอกจอก ไม่ได้เถื่อนขนาดนั้นนะครับผม ตรงนี้มีแผนที่ด้วย แต่ก็ไม่ดูหรอก เพราะว่ากูก็ยัง <laughs> ไม่จำเป็นที่จะต้องย้ายก่อนหรอกมั้งตอนเนี้ยนะเอ้ย นี่ไง นี่ไง อันนี้แหละฟาร์ม อันนี้แหละฟาร์มแน่ๆ accept ค่า3ตัวเองเหรอเนี่ย ชิลเกินไปละ โอ้ยทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมุมกล้องมันเปลี่ยนวะ เฮ้ยทำไมเลือดมันลดน้อยจังเลยอ่ะ โอ้ย เลือดมันลดน้อยจัง โอ้ย ไม่นะ กูโดนลาดเหรอ โดนลาดไปหนึ่งตัวเหรอนี่ โอ้แย่จังเลย โอเคได้ละหนึ่งตัว ลาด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 เขาให้กูว้าว กูตาย กูตายเลย เอ้ย มีตังมาตั้ง2เบรีแล้วนะเนี่ย เจ๋งจังเลย เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ อันนี้ก็จะได้ประมาณ 900 มันนี่ ห่างกับอนาคตกูมากๆเลย แบบห่างกับความที่จะกูจะเป็น master นะ โอ้ย คนฟาร์มเยอะจังเลย แย่แย่ไม่ โอ้ย กูฆ่าคนด้วยเหรอวะ ไม่นะ กูทำการฆ่าคน มือกูเปื้อนเลือดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เสียงแดงนี่ไม่ใช่เสื้อกูนะ แต่ว่าเป็นเลือดคน โอ้ my god นี่กูกลายเป็นฆาตกรไปแล้วเหรอนี่ โอ้ยโอ้ยกูโดนต่อย เฮ้ยทำไมกูไม่ได้มอน หรือว่ามันแบบต้องเป็นคนที่ทำ damage เยอะที่สุดเหรอวะ แย่แล้วไม่ได้การแล้ว อย่างนี้เราต้องไปดู shop ซะหน่อยละ shop มีอะไรบ้างวะเนี่ย โยรุเบดโอ้ยมีโยรุเบดว่ะ ราคาเท่าไหร่กันนะ แพงจังเลย <laughs> แพงจังเลย ผมไม่มีตังค์ ผมไม่มีตังค์ จะร้องไห้แบบแม่งไม่มีตังค์ว่ะ ปาร์ตี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ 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 เมื่อกี้เหมือนกูเห็นอะไร stat มี3 point เอ้ย เริ่มเกมมามี3 point เลยเหรอวะ ดังนั้นเราต้องอัพ strength นะครับผม เอ้ย อะไรวะ เกิดมาก็มี3 point เลยเหรอนี่ อย่างเฟี้ยวเลย จริงๆผมอยากได้โยรุมากเลยนะ แต่ผมไม่มี Robux เลยดิ Robux ผมคือซื้อได้แหละ แต่ว่ามันแบบ Robux มันจะหมดอ่ะ สนับสนุนเขาหน่อยแล้วกัน เออไม่เป็นไรดีกว่า คือผมไม่มีตังค์จริงๆ ผมขอโทษด้วยนะทำตัวจนๆอะไรอย่างเงี้ย ผมขอโทษด้วยจริงๆอะนะ อุ้ยแรงขึ้น แรงขึ้น แรงขึ้น นี่กูแค่อัพ strength เพียงแค่3แล้วเนี่ย โอ้ยแข่งความแข็งแกร่ง โอ้มาดิ กูแข็งแกร่งมากจังหวะนี้ โอ้โหอุ้ยเวลขึ้นรัวๆเวลขึ้นรัวมาก อัพแค่3ยังแรงขนาดนี้ แล้วถ้ากูอัพไปแบบ ถึงขั้น12มันจะขนาดไหนกันวะฮะ อย่างนี้ต้องสัมผัสกันซะหน่อยละ โอ้โห โอ้ One Punch Man ชินเฮ้ย One Punch Man ชิดซ้ายกันเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวมันกลายเป็นทับ5แล้วเหรอวะ ตอนแรกมันยังทับ3อยู่เลยไม่ใช่หรอ คือยังไงมึงยิ่งแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นมันจะแบบว่าเพิ่มไปเรื่อยๆเหรอวะ เฮ้ย ไม่ดีเลยนะ ไม่ดีเลย ไหนว่าถ้าสมมติกูรับ หรือว่ามันสุ่มวะ น่าจะสุ่มแน่ๆเลย โอ้ ระบบสุ่ม ระบบสุ่มว่ะเอ้ย เจ๋ง ไม่ได้เห็นระบบนี้มานานแสนนานมากเลยนะ ผมว่าผมอยากฟาร์มจนแบบว่าผมสามารถสุ่มผลได้อะผมอยากรู้จริงๆเลยว่าผมจะได้เป็นผลอะไร ถ้าได้มาเป็นผลแบบดีๆเลยอย่างเงี้ย เห็นเขาบอกว่าผลน้ำแข็งเนี่ยดีที่สุดแล้ว แบบบอกโดยเจ้าของเกมเลยนะ พี่โอนเป็นคนพูดเองเลยว่าแบบผลน้ำแข็งมันดี เอาล่ะ เราจะทำการอัพเลือดไปหน่อยนะฮะ เราจะทำการอัพเลือดไปเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เรามาต้องมาเปลี่ยนที่ฟาร์มกันเลยหรือเปล่าวะเนี่ย อันนี้ฟาร์มตั้งแต่เลเวลไหนเอ่ย เอานักเลงเหรอ ฮะ นักเลงเหรออุ้ยเจ๋งเหรอ คิดว่าเฟี้ยวมากไง ใช่ มึงเฟี้ยว เราไปเปลี่ยนที่ฟาร์มกันดีกว่า ไอ้เช่นนี่นักเลงนี่หว่า นี่มัน โอ้โหเป็นไงแค่แบบกูมองมันก็ออกแล้วแค่แบบไปยืนอยู่ใกล้ๆยืนอยู่ด้านหลังแค่นี้ก็เสียวหลังบูบอะเลเวล25บวกโอเคกูคงต้องฟาร์มอยู่ตรงนั้นประมาณเรื่อยๆเลยอะยาวๆเลยแล้วต้องฟาร์มจนให้ถึง 50,000 เบรีอะนะถึงเราจะสุ่มผลได้1ผล โอ้ช่างแม่งเถอะจะกี่ตัวก็มาเถอะมาเถอะมาเถอะเพราะว่าตอนนี้ damage กูแรงมากว้าวจริงๆกูควรไปซื้อดาบก่อนเว้ยแต่ว่ากูจะข้ามขั้นโดยการที่กูจะแบบว่าฟาร์มจนได้ผลปีศาจก่อนเลยมีความสามารถทำให้กูเลื่อนรถได้แค่นี้เองเหรอสู้แทบตายเพื่อรถเยอะเพื่อพุ้ย ลิ้นพันเฉยเลยลิ้นพันเฉยเลยโอ้ my god ตอนนี้เราก็แบบว่าเวล12เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเฮ้ยผมจำได้ว่า ruby มันสามารถใช้สุ่มผลได้ใช่ไหม ruby มันสามารถใช้สุ่มผลได้เว้ยดังนั้นผมเดี๋ยวผมว่าผมอยากจะลองเติม ruby สัก1 ruby มันมีให้เติมป่าวะ1 ruby อ่ะมีไหม5 ruby โอ้นี่มี5 ruby ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย200 Robux 200 Robux แล้วมันนี่อ่ะเนี่ย45,000อันนี้ถ้าสมมติกูแบบกูซื้อเนี่ยกูได้เลย ว้าวเอาล่ะเราจะแบบว่าลองสัก5 ruby แล้วกันนะคือผมทดลอง5 ruby แล้วกัน200 Robux อันนี้น่าจะราคาสู้ไหวอยู่คือช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เติม Robux เยอะไงดังนั้นผมก็เลยแบบว่าอยากจะเก็บ Robux เอาไว้บ้างอะนะคือผมต้องเก็บเงินเอาไว้อะครับทางบ้านผมแบบไม่ค่อยมีตังค์ นี่ไงสุ่มโดยใช้ ruby จัดมา จัดมา บึ้มโอ้ ไหนผลกูอ๋อโหลดช้านิดนึงเอ้ยผลอะไรวะน้ำแข็งแน่ๆเลย เมื่อกี้แบบแดกแล้วปุ๊บแล้วอ้วกเลยนะเฮ้ยไม่มีแอนิเมชันกินเหรอวะนึกว่าจะมีแอนิเมชันกิน นี่ นี่มันดาบน้ำแข็งหรือว่า lightsaber วะเนี่ยกูว่า lightsaber แน่ๆเลยอ๋อเราสามารถใช้ได้ทุก skill เลยเหรอ โอ้ไม่จำเป็นต้องฟาร์ม มาปุ๊บใช้ได้ทุก skill อุ้ย อุ้ยกูบอกเลยแค่กูรับ quest แล้วกูกด skill V นะ cooldown ไวด้วย cooldown ไวด้วยนะนี่เป็นไงตอนนี้กูแบบ god แล้วเว้ยมาใครอยากซ่ากับกูจัดมา ใครอยากต่อยกับกูใครอยากซ่ากับกูจัดมาเลยครับจัดมาเลยครับ เอ้าผลใบเหรอ เอ้าพลัง skill กูล่ะนี่ ทำไมมันไม่เห็น damage เลยวะ เอ้ยคงต้องอาศัยผลหน่อยแล้วล่ะ คงต้องอาศัยผลหน่อยเพราะว่าตอนนี้ผลมันเบามากเลยนะนี่ขนาดใช้ skill V คิดว่าน่าจะเป็น skill ขั้น ultimate แล้วนะแบบยัง damage อยู่แค่4เดี๋ยวต้องอัพสายผลหน่อยดีกว่า โอ้ยหมัดแรงว่ะเอาล่ะเราอัพสายผลได้เท่าไหร่เอ่ย3เองเหรอน้อยจังเลยทำไมเราอัพได้แค่3เองนะนี่ reset stat ราคาเท่าไหร่อ่ะ โอ้ไปเลย bye bye เอาล่ะเราต้องทำการฟาร์มนะเพื่อจะเอา stat แล้วผมจะมาเอาลองดูนะว่าถ้าสมมุติผมอัพ stat สายผลเยอะๆอ่ะผลลาแบบ damage ของผลมันจะเป็นอะไรยังไงนะเพราะตอนนี้หมัดมันแรงมากๆเลยโอ้ยเฟี้ยวกันไปละโอ้ยใช้ผลน้ำแข็งกันเหรอฮะกูก็มีเว้ยมึงไม่มีคนเดียวหรอกกูก็มีแต่ว่าตอนนี้เวลกูยังกากอยู่ไม่ นี่ โอ้ skill โอ้ skill มี6 point เอาล่ะเราจะเพิ่มไปเรื่อยๆเพราะกูอยากรู้ว่า damage มันจะเยอะขนาดไหนกันเชียววะเผลอๆนะบางทีหมัดมันอาจจะดีกว่าก็ได้นะเว้ยไม่สิถ้าหมัดมันดีกว่าแล้วเขาจะแบบขายผลทำไมแล้วกูลาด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  ไม่ฟาร์มหรอกไม่ให้ฟาร์มหรอกไม่ให้ฟาร์มหรอกโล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 เดี๋ยวลองถามคนในเซิร์ฟดีกว่าเห็นมันมีคนไทยอะนะว่าฮาคิซื้อที่ไหนเอ่ยราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ฮาคิซื้อที่ไหนอะราคาเท่าไหร่ด้วยเพราะว่าแบบอยากลองดูนะเผลอๆมันอาจจะแบบตอนนี้มี 9,000 ไงมันอาจจะตอนนี้อาจจะครบแล้วก็ได้เฮ้ยทำไมเขาไม่ตอบกันเลยอ่ะเขาไม่ตอบกันหน่อยเหรอฮะถึงแม้เราจะแบบว่าใช้ผลน้ำแข็งแต่ว่าตัวเราไม่เป็นโลเกียแต่ว่าตัวแบบใช้ไฟอ่ะมันจะเป็นโลเกียเพราะว่าเมื่อกี้เห็นคนใช้ไฟอยู่มันเป็นโลเกียเว้ยคนเขาอยู่ไหนกันน่ะเอาเป็นว่ากูประจนภัยแม่งเลยแล้วกันนะเอาล่ะเราทำการย้ายเกาะไปเลยดีกว่าชึบมาเป็นที่เรียบร้อยไหนไหนไหนมันไม่มี energy เนาะดังนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลเลยว่ามันจะหมดหรือเปล่าโดดได้ไม่จำกัดเลยเปล่าวะ ว้าว3ครั้งเองเศร้าจังนี่เอาล่ะเราจะลองขึ้นไปหน่อยแล้วกันนะเพราะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าข้างบนมันมีอะไรขึ้นได้ป่าวะ <laughs> ไม่น่าจะได้ว่ะไม่กูไม่สามารถขึ้นได้มันต้องไปข้างบนนั้นแน่ๆเลยอ่ะแบบลำบากลำบากอย่างเงี้ยมันต้องแบบเป็นข้างบนนั้นแน่ๆเอาล่ะเราจะไปเกาะอื่นกันแล้วกันในเมื่อกูไม่สามารถขึ้นไปข้างบนได้เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าสมมติกูเอาผลไฟมาผลไฟมันบินได้ป่าวะถ้าสมมติผลไฟมันบินได้เนี่ยกูบินขึ้นไปข้างบนเลยนะเว้ยสวัสดีเฮ้ยที่นี่น่าจะเป็นที่เอาโยรุจิ๋วแน่ๆเลยว่ะกูว่าคิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆอย่างนี้ต้องลองไปดูหน่อยซะแล้วมันใช่ที่โจมตีกับมีฮอกหรือเปล่า เนี่ยแหละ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 พอดีแอบดูคลิปคิงนอนเคดีอยู่นะเอาล่ะเดี๋ยวผมขอลองดูหน่อยนะว่าที่ซื้อฮาคิเกาะมันอยู่ที่ไหนเอาล่ะตอนนี้กูก็รู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะว่าฮาคิมันซื้อที่ไหนเว้ยซึ่งฮาคินั้นมันซื้ออยู่นี่ ไอเกาะเนี่ยแหละแล้วก็กูก็ยังรู้อีกด้วยนะว่ามันราคาเท่าไหร่อ่ะแน่นอนครับผม 30,000กูคงต้องทำการฟาร์มก่อนแล้วแหละนั่นแหละนะฮะเอาล่ะเราขอไปดู คาตานะกันหน่อยแล้วผมรู้แล้วเว้ยว่าไอราคาที่มันแปะอยู่ตรงเนี้ยแบบเนี่ยอ๋อกด yes ข้างล่าง999แล้วก็สามารถซื้อได้2 skill นะครับผมนี่คาตานะนี่ เอาล่ะเราทำการซื้อ skill ไปนะครับผมกดซื้อ skill สุดท้ายไปจัดไปเลย skill Z ชวิง อยู่ๆก็โผล่มานะเพราะว่าแบบกูเร็วมาก ยังไม่ทันได้ง้างดาบอ่ะกูก็ฟันเสร็จแล้วอ่ะกูเร็วจัดๆเลย skill F เป็นยังไงเอ่ย นี่ไม่จำเป็นที่จะต้องง้างดาบกูใส่ skill ไปแล้วเพราะว่าแบบกูโหดมากไงคือไม่จำเป็นที่จะต้องง้างดาบออกมาเลยเว้ยไม่จำเป็นต้องสะบัดดาบแค่แบบว่าจ้องตานะ skill ก็โผล่มาแล้วอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราสุ่มไปให้หมดเลยแล้วกันนะเพราะ ruby ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ใช้ทำอะไรสุ่มไปผมคิดว่าผลไฟน่าจะดีกว่าว่ะเพราะผลไฟน่าจะบินได้ ฮ่าฮ่าผลล่องหนสุ่มได้5ครั้งใช่ไหมดังนั้นเรามี5 ruby พอดีเว้ยก็สุ่มได้5ครั้งพอดีโอ้ผลน้ำแข็งอีกแล้ว อยากได้ผลไฟ ผลไฟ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  ผลแล้ววะ ผลไฟเถอะเนี่ย เฮ้ยผลไฟแม่งเกินหน้าเกินตาว่ะดูผลน้ำแข็งดิ กับผลไฟผลไฟแม่งเกินหน้าเกินตาว่ะผลไฟแม่งสวยกว่าว่ะแม่ง อ่ะกินผลไฟเข้าไปเรียบร้อย มีพลังมีอุ้ย มีพลังบินไหม ไม่มีเหรอวะ ผลไฟทำไมบินไม่ได้ ไม่ทำไมผลไฟบินไม่ได้วะเรามีเรืออะไรให้ซื้อบ้างไหมเนี่ยผมอยากเห็นโมเดลเรือจังเลยอ่ะฮะเลือกเรือได้เลยมึงอยากได้เรืออะไรก็เลือกมา coffin โอ้ coffin เอ้ยเรืออะไรวะฟรี ว้าวเรือ game pass อันนี้ noob boat เป็นไงเอ่ย <laughs> ใบตองตากแห้งชัดๆเลยอันนี้ ship โอ้โหพัฒนาไกลมากเพียงแค่จ่ายเพิ่มขึ้นแค่50เบลีมึงก็มีเรือลำใหญ่แบบสวยๆงามๆใหญ่มากเพียงจ่ายเพิ่มขึ้นเพียงแค่50 บาทเอาล่ะนะครับผมว่าสำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe กับผมกันด้วยนะฮะสำหรับครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมมีคนถามว่าตัวจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมึงเห็นกูแบบมึงไปดูคลิปกูแล้วเห็นมึงก็รู้เองแล้วล่ะแล้วรู้เองอ่ะเดี๋ยวก็รู้เองอ่ะสำหรับครั้งนี้ก็ไปก่อนแล้วนะครับผมเจอใหม่ครั้งหน้าไปก่อนแล้วบ๊ายบาย